บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ช่วง บ้านนี้มีอริยะ รายการบ้านนี้มีอริยะ ตอนยกยอดฉัตรยกใจให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส ธรรมสวัสดีครับคุณยายจ๋าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีจ้าเด็กๆ ทั้งสติมาปัญญาเกิดได้เห็นความสามัคคีธรรมแล้วใช่ไหมลูก ที่คุยกันมาให้คุณยายได้ยินว่าตื่นเต้นใช่ไหมที่เห็นพี่น้องชาวเมียนมาของเรา เวลาเขาทำอะไร เขาทำจริง และเข้าสู่เป้าหมาย เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน เราจึงเห็นว่าทุกอย่างสำเร็จลุล่วงได้ด้วยใจ ที่ใดมีความสามัคคีที่นั่นมีธรรมะ และเวลาที่เรามีธรรมะสามัคคี เราก็เห็นว่าทุกปัญหาเป็นปัญญาของคนทำงาน ที่จะทำให้เราสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้ อย่างมีก้าวย่างแต่ละก้าวของเราที่มีความสุขในงาน สุขขณะที่ทำงาน สนุกในงาน กินเก็บใช้แต่พอประมาณที่เหลือแบ่งปันต่อเพื่อนมนุษย์นะลูกเนาะ
คุณยายจ๋าครับ คุณยายจ๋าช่วยระลึกชาติให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ ทำไมเรากับพี่น้องชาวพม่าจึงได้ผูกพันกันเหมือนกับเราเป็นพี่เป็นน้องกันเลยครับ
ถ้าคุณยายระลึกชาติให้ฟังนะ คุณยายต้องบอกว่าเราต้องระลึกชาติเป็นขณะต่อขณะทีเดียวลูก ถ้าขณะนี้เราทำอย่างดีที่สุด ลงทุนอย่างดีที่สุด ลงทุนในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราให้สุจริต ผลก็คือกำไรที่สุจริตลูก ไม่มีขาดทุนเลย เมื่อ แปด ปีที่แล้วคุณยายก็ได้ลงทุนอย่างเต็มที่ในการที่จะเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กับพี่น้องชาวเมียนมาของเราในวาตภัยนากีสเด็กๆทางบ้านจำได้ใช่ไหมลูก ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่น้องชาวพม่าของเราสูญเสียชีวิตเป็นแสนๆทีเดียว และเราก็ได้นำข้าวของที่มีผู้มาบริจาคให้กับคุณยายเนี่ยขนไปสู่ประเทศเมียนมา ในฐานะของเพื่อนร่วมทุกข์ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ มิตรภาพหรือสายสัมพันธ์ระหว่างแผ่นดินสองแผ่นดินที่เราบอกว่าไม่ว่าเราจะเรียกว่าคนไทยหรือคนเมียนมาเวลาที่เอาใจมาเป็นหนึ่งเดียวกันในการที่จะช่วยเหลือให้คนที่กำลังทุกข์รอดพ้นจากความทุกข์ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นและเพราะการทำงานที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีเช่นนั้นก็ทำให้เราได้มีพี่น้องชาวเมียนมาของเรามาช่วยกันสร้างยอดฉัตรพระมหาเจดีย์พระอริยธารามหาโพธิสัตว์หมื่นพระองค์แล้วก็เป็นความตั้งใจที่ทุกคนพูดว่ายากอย่างไร ก็จะทำให้สำเร็จสติมาปัญญาเกิดได้เห็นแล้วนะลูกว่าการลงทุนไม่มีคำว่าขาดทุน ความสำคัญของการยกยอดฉัตรพระมหาเจดีย์คราวนี้ก็คือการยกใจของเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลสถ้าใจของเราเกลี้ยงเกลาจากกิเลสได้เมื่อไหร่ เราก็อยู่ในโลกนี้อย่างมีสามัคคีธรรมได้ลูก เดี๋ยวตอนต่อไปนะคุณยายจะระลึกชาติให้เห็นเป็นภาพเลยถ้าเราเห็นเป็นภาพแล้วเราต้องเชื่อว่าการไม่ปฏิเสธการช่วยเหลือใครที่อยู่ข้างหน้าเราที่กำลังทุกข์ก็จะทำให้เราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ที่ปรารถนาที่จะเอาความทุกข์ของคนนั้นออกไปแล้วก็เปลี่ยนมันให้เป็นความสุขให้ได้จ้ะ นี่เป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องฝึกปฏิบัตินะลูกเด็กทางบ้านก็ต้องฝึกปฏิบัตินะคะ มีหัวใจโพธิสัตว์ที่เราจะรับใช้ผู้คนนั่นคือการบอกรักแม่บอกรักดังๆถ้ารักแม่นอกจากจะห่างไกลความชั่วร้ายแล้วยังต้องเอาพลังแห่งรักของแม่ออกไปรับใช้ผู้คนอย่างไม่เลือกปฏิบัตินะลูก ส่วนสติมาปัญญาเกิดก็ลองไปสะกดรอยตามเหมือนระลึกชาติดูว่าคุณยายทำอะไรบ้างจนกระทั่งเรามีวันนี้ที่เห็นถึงความสำเร็จของพระธรรม ธรรมะศักดิ์สิทธิ์เสมอลูกเมื่อใดที่ประพฤติธรรมธรรมก็คุ้มครองเรานะจ๊ะธรรมะสวัสดีลูก
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋าธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า
บ้านนี้มีอริยะ
เบิร์ตเองก็ไม่ได้ต่างไปจากทุกๆคนนะครับ ไม่ต่างไปจากคุณหมอ ไม่ต่างไปจากเสมียน ไม่ต่างไปจากกรรมกร ทุกคนเหมือนกันหมดครับ เราทุกคนก็มีความกังวล มีความผิดหวัง ทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเอง แต่เราก็แค่ฝึกครับ ฝึกให้เห็นความกังวล แต่อย่าไปหมกมุ่นกับความกังวล ฝึกให้เห็นความผิดหวัง แต่อย่าจมอยู่กับความผิดหวัง เพราะความทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีไว้ให้เป็นครับ
ฝนฝนและหนาวหนาวและร้อนเดี๋ยวก็ฝนพรำ ทุกทุกแล้วร้อนเดี๋ยวก็หายกลับกลายเป็นสุขสันต์ ก็เลยคิดว่าชีวิตคนเรามันก็เท่านี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่มีอะไรเป็นของเรา อย่าไปคิดเอาตัวของเราเป็นเจ้าของ ลมลมแล้วท้อลมไปแล้ว ก็ลุกขึ้นมาได้ ลุกขึ้นมาได้ รักรักเลิกกันแล้ว รักที่ดีก็เจออีกใช่ไหม ไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่มีอะไรเลย ที่เรา เป็นเจ้าของ
โอ๊ต โทรศัพท์รุ่นใหม่เหรอ อยากได้บ้างอะ
อยากได้มาก นี่ก็มาก จ๊ะเอ๋กับความอยาก แล้วรีบ bye bye ซะ
ช่วงรู้ตื่น เบิกบาน
สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
จากเพื่อนร่วมทุกข์สู่ความเป็นเพื่อนร่วมสุข จากการรับสู่การให้ เพราะโอกาสที่เสถียรธรรมสถาน ได้ทำงานรับใช้มนุษยชาติ ด้วยการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากมหาวตภัยนากิสในประเทศพม่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้วันนี้ สายสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ระหว่างไทยพม่า มีความแนบแน่น เมื่อเราได้เชื้อเชิญให้เพื่อนชาวพม่า มาเป็นเพื่อนร่วมสุข ในการร่วมกันสร้างยอดฉัตร พระมหาเจดีย์พระอารยตารามหาโพธิสัตว์หมื่นพระองค์ ความสำเร็จจากความมุ่งมั่น ของผู้ที่เคยเป็นผู้รับ และกลับมาเป็นผู้ให้ จึงเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขจากแรงศรัทธา ทำให้การทำงานที่ยากในระยะเวลาอันสั้น สำเร็จลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นวันที่เพื่อนชาวพม่า ได้อัญเชิญยอดฉัตรทองคำจากประเทศพม่าเข้าสู่ประเทศไทย ในขณะที่ยอดฉัตรกำลังเดินทางมาถึง ชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติ เสถียรธรรมสถาน ก็ได้เตรียมการตั้งรับการมาถึงของยอดฉัตรทองคำ ด้วยการเตรียมกายเตรียมจิต โดยใช้การทำงานเป็นฐานของการภาวนา ซึ่งในวันเดียวกันนั้น โรงเรียนพ่อแม่ถือเป็นงานเตรียมจิตที่แสดงให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการภาวนาที่หลากหลายวิธีการ เมื่อยอดฉัตรถูกยกขึ้นบนรถณประเทศพม่า ฐานจิตของคนไทยก็ถูกเตรียมให้พร้อม ด้วยการสร้างสัมมาทิฏฐิ เพื่อยกจิตของเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส ด้วยปฏิจจสมุปบาท หลักธรรมที่ทำให้พ่อแม่เห็นวิธีการเลี้ยงลูก อย่างไม่เลี้ยงกิเลสในใจลูก แต่ให้ลูกรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นในใจตน เมื่อขบวนอัญเชิญยอดฉัตรเริ่มเดินทางจากพม่าสู่เมืองไทย การเดินทางด้านในที่สอนให้เด็กยกระดับจิตใจ จากการเป็นผู้รับมาเป็นผู้ให้ก็เริ่มขึ้น ด้วยการใช้กิจกรรมการกวนข้าวมัทุปายาต เป็นเครื่องมือเพื่อสอนให้เด็กรู้ว่า สุขง่ายใช้น้อย สุขเมื่อสร้าง และสุขเมื่อให้เป็นอย่างไร การมีสติระลึกรู้อยู่กับการทำงาน อย่างมีความระมัดระวัง สำรวมกายใจ มีความเสียสละร่วมกัน และทำงานเป็นทีมอย่างมีบุญญาภาคีร่วมกัน ทำให้เห็นรูปธรรมอย่างชัดเจนของสุขสามขั้น ที่เด็กสามารถเข้าใจได้ง่าย ผ่านการลงมือทำจริง สุขและทุกข์ การรับและการให้ เป็นของคู่ที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า ไม่มีการทำงานใดที่เป็นกิจที่มนุษย์ควรทำ นอกจากการฝึกฝนตนเองเพื่อยกจิตของเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส
บ้านนี้มีอริยะ
แกเองใช่ไหม น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะจำใส่กะลาหัวไว้ฉันต้องได้ทุกอย่าง แกไม่มีความสำนึกเลยนะ
ตบเลยค่ะคุณตบให้สีโคนแตกเลยค่ะ
ได้ งั้นฉันสั่งสอนให้ฉันเรียกแกที ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นนางเอกได้ตลอดกาลหรอกค่ะความสุขของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่เราไม่ยึดติดค่ะ
อุ้ยนาฬิกามีแล้วแต่ก็อยากมีอีกอ่ะเขาเรียกนาฬิเกินหรือเปล่าอ่ะอุ้ยรองเท้าเขาเรียกรองรับอารมณ์แล้วล่ะจ้ะกระเป๋าว่ามันต้องมีเสกระเป๋าแฟบเดี๋ยวก็เครียดอีกอ่ะอุ้ยป้ายแดงรถน่ะมีมากไปมันก็รกอยากมีคฤหาสน์อ่ะเขาเรียกคฤหาสน์แต่บ้านอ่ะบ้าแล้วผ่อนไหวหรอกิเลสมากะละแมกุ้มกิเลสหมด กะละแมสุข
ช่วง อริยะสร้างได้
วันนี้เป็นคำถามของวัยรุ่นนะคะ ที่ถามว่าจะยับยั้งชั่งใจตัวเองอย่างไร ที่จะไม่แชร์สิ่งที่ตัวเองรู้สึกเมามันกับอารมณ์ที่คนอื่นพูดเรื่องที่ก็ไม่รู้ว่ารู้จริงหรือรู้ไม่จริงค่ะ ตอนนี้ความทุกข์ของการแพร่ข่าวสารที่ไม่รู้จริง มันทำให้เกิดความแตกแยก ความไม่เป็นสุข อันเนื่องมาจากความหวาดระแวงถ้าเราเป็นผู้รับสารนะคะ เราคงต้องใคร่ครวญพิจารณา และอย่าตกเป็นเหยื่อทีเดียวค่ะ ถ้าตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ มีอารมณ์ร่วมไปกับสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจริงหรือไม่จริง แล้วมันทำให้คนอื่นทุกข์ยาก ให้กลับมาถามตัวเอง ว่าชีวิตที่สั้น สิ่งเหล่านั้นเป็นสาระของเราหรือเปล่า เพราะความจริงชีวิตที่สั้น เราควรสดจริงไหมคะ แล้วเรื่องที่เรากำลังแพร่ข่าวสารที่ไม่รู้จริง ก็เป็นเรื่องที่มันเป็นภาวะของการหลงอารมณ์จริงๆค่ะ เรื่องแรกคือหยุดตัวเอง อย่า forward ต่อไปให้ใคร เรื่องที่สอง ถ้าใครส่งมาหาเรา เราต้องพิจารณาอย่างลึกซึ้งว่าคนที่ส่งมาเขามีเจตนาอย่างไร เขาทุกข์อย่างไร และถ้าเราไม่เป็นเหยื่อของการหลงไปอยู่ในกระบวนการของการไม่รู้ เราก็จะรอดค่ะ รู้ก็ไม่หลงจึงรอด รู้ทันอารมณ์ค่ะ อย่าตกเป็นเหยื่อของอารมณ์นะคะ ไม่โก้ละค่ะ ที่เรากำลังแพร่ข่าวสารที่ไม่รู้จริง ถือเป็นการผิดศีลและผิดธรรมด้วย ขอให้ชีวิตของเรามีศีลมีธรรมไว้ค่ะ ในยุคนี้สมัยนี้คนที่โก้ที่สุดคือคนสามารถที่จะทำให้ตัวเองศักดิ์สิทธิ์ เพราะจิตที่ไม่ขุ่นมัว วาจาของคุณจะศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจิตของคุณไม่ขุ่นมัว ทำให้คนเชื่อถือเรา เพราะเราไม่แพร่ข่าวสารที่ไม่รู้จริง แค่นี้เราก็รอดแล้วค่ะ เป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อของอารมณ์นะคะ หยุดที่จะไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นจะได้ไม่แพร่ข่าวสารด้วยอาการหลงอารมณ์ค่ะเป็นมนุษย์ที่แท้อย่าเป็นแค่เหยื่อของอารมณ์นะคะธรรมะสวัสดีค่ะ
พี่พี่
อะไร
กำลังโกรธใช่ไหม
เออ
ทีนี้เอาใหม่เราลองมารู้ทันอารมณ์จะเอความโกรธสิครับ
จะเอ
อ่ะแล้ว bye bye ความโกรธเลยพี่
มามามาเดี๋ยวผมถอยเองครับมาเลยครับมาเลยครับ
ผมครับ
ครับไม่เป็นไรครับพี่
เฮ้ยเย็นเย็น มันเรื่องอะไร เขาเหยียบเท้าผมแล้วไม่ขอโทษครับผมจะต่อยมัน
เขาจะต่อยน้องอ่ะ
ต่อยดิไม่กลัวเว้ยไม่วะ
สู้กันได้ป่ะ
ฟาดแม่งเลยดิ
ก็จะฟาดน้องอ่ะ
เจอนี่เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอามามามา แล้วก็เหยียบเท้าน้องแล้วก็ขอโทษน้องจะว่าไงขอโทษ
อืมโอเคครับ
แค่ขอโทษโอเคไหม
โอเคครับ
เห็นไหม ถ้ามีกระทบสิ่งไม่กระเทือนมันก็มีการกระแทกกันเข้าใจไหมโอเคนะโอเค ถ้าอารมณ์มา
ใจ
ให้รีบ
บายบาย
ฉันมีบ้านหลังใหญ่ เหมือนอยู่ในฝันอันสุขใจ ฉันมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ หวังอะไรก็ช่างง่ายได้ ฉันมีเงินมากมายบันดาลให้เราได้สมใจ เมื่อเราสิ้นลมหายใจเอาไปไม่ได้
ช่วง ดูอะไรดี
สุขแท้จากภายในเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ที่นี่มีดอกไม้ สวยสดใสในพื้นหญ้า ที่นี่มีแววตา ไรมายาพาสับสน
ที่นี่มีความรัก อบอุ่นนักยามมืดมน ที่นี่ไม่อับจน เพราะมากล้น คนเข้าใจ ที่นี่แหล่งเรียนรู้ เกิดสติและปัญญา ที่นี่มีเมตตา ให้ความรักและห่วงใยที่นี่มีแสงธรรมส่องนำทางชีวิตได้ ที่นี่มีน้ำใจ หล่อเลี้ยงไว้ให้ทุกคน
ที่นี่มีดอกไม้ สวยสดใสในพื้นหญ้า ที่นี่มีแววตา ไรมายาพาสับสน
ที่นี่มีความรัก อบอุ่นนักยามมืดมน ที่นี่ไม่อับจน เพราะมากล้น คนเข้าใจ ที่นี่แหล่งเรียนรู้ เกิดสติและปัญญา ที่นี่มีเมตตา ให้ความรักและห่วงใยที่นี่มีแสงธรรมส่องนำทางชีวิตได้ ที่นี่มีน้ำใจ หล่อเลี้ยงไว้ให้ทุกคน ที่นี่แหล่งเรียนรู้ เกิดสติและปัญญา ที่นี่มีเมตตา ให้ความรักและห่วงใยที่นี่มีแสงธรรมส่องนำทางชีวิตได้ ที่นี่มีน้ำใจ หล่อเลี้ยงไว้ให้ทุกคน โลกสวย เรามาช่วยกันสร้าง โดยผ่านเด็ก โลกสวย
ด้วยพระธรรม โลกสวยด้วยน้ำใจ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อสันติ เสถียรธรรมสถาน
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเสถียรธรรมสถานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เอส เฟซ ค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา